โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องจูเนียร์สตาร์นะครับผม กับผม JEDDOO ซอมเกมส์เหมือนเคยนะครับ ตอนนี้เราจะมาคุยกับคนที่ชื่อว่ามาโยโตสเปรเต้นเต้นนะครับผม โอเค กดไป ไอหัวเม่งก็ไม่ต้องไปคุยอะไรกับมันมากมายนะครับผม ก็ Space Bar รัวๆ แล้วก็ skip ไป
ไปเป็นไปยาว
นะครับ
ไม่ได้แตะนานนานนะเกมนี้
โอเค ตอนนี้ไม่ให้เราลงไปที่ข้างล่างหรือข้างบนหรือว่าข้างล่างข้างบนข้างบนหรือข้างล่างวะบนฮะ
ข้างบนขึ้นแล้ว
น่าจะข้างบนนะครับ
ไม่
เพราะว่ามีลูกศร
อ่า
ชี้อยู่ที่ข้างบนนะครับ ลูกศรก็ชี้อยู่ก็
มาเจอโจส
ไม่น่าถามนะครับผม ตอนนี้เรามาเจอจอสพี่ตอส ตอสหมวกคาวบอย yes ต้อง yes อย่างเดียวฮะ quest นี้กด no ไม่ได้ต้อง
yes แน่นอนนะ
yes อย่างเดียว อันนี้มันให้
ขึ้นอีกแล้วหรือเปล่า
เราลงไปข้างล่างขึ้นบ้าอะไร
เอาเลย
<laughs> จะขึ้นบ้าอะไรเลย อันนี้เขาเรียกว่า policeman นะครับผม หน้าตาคล้ายๆกับพระเอกในเกมอะไรวะ
เกมนั้นแหละ
ชื่อเกมอะไรวะ Walking Dead เออ หน้าแม่ง <laughs> หน้าแม่งเหมือนเลย เอานี่คุยเสร็จแล้วเหรอ กูลงท่ออีกแล้วเหรอเนี่ย 6-7 part กูลงแต่ท่อเนี่ย โอ้ยของ
ฮัลโหลโอ้โห แม่โจ้
มาถึงก็ได้ของดี กระทืบ กระทืบ
เก็บโดเรียบร้อย
วิ่งมากก็ไม่ได้ในหัวโคกเฮ้ยข้างหน้านี่มีตัวอะไรอยู่ด้วย
พักพวกรอสองนะ
ไหม โอ้
โอ้โห
แม่งจามเข้ามาเลยไม่ถามสุขภาพสักคำ
โอ้โห โอ้โอ้
ถีบก่อน
โห
ลืมไปแล้วเนี่ยถีบ
ฉีบกด E ป่ะ
E ครับ
อือ
E ครับ
อือ
นี่เก็บตังค์ด้วยมันมาตายเองเนี่ยเอา
อืออือ
สงสัยต้องกระ
ทำไมเขาตื่นหน่อยฮะ
ทืบ มัวแต่รอปะโถเอ้ยไม่ได้เด็ก
โอ้
นี่กูวิ่งมาทางตันอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
อย่าตันเหลือเกินไอ้นี่ทำเป็นนอนนิ่งเหรอ นิ่งเหรอ นอนนิ่งเหรอ นิ่งประจำทุกวันเวลา แทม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 
ยัง ยังไม่มาช่วยอีก
เหมือนแคสไปแล้วปะวะตอนนี้
ยังตอนนี้ยังไม่
มีไอ้อ้วนด้วยเหรอโอ้ย
ถึงเลยดิ
มันพัดอุ้ย มันตบแรงแปลกๆว่ะกูไปแล้วต่อยแล้ว
อือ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 
ให้น้องเขาจัดการดีกว่าเรายืนดู
ฮะ อืม
หวดแม่งเลย เลือดจะหมดแล้วครับผม
กาดเข้าไปฮะ
ทืบก่อน ทุบกระบาลแยกทุบกระบาลแยก
อ๋อกระสุนหมด
ทุบกระบาลเนี่ยโอ๊ยโอ้โห
ฉายฮิปแล้วฮะ
บนอ้วกเหรอ
เหลือเจ็ดนัด อือ
บนอ้วกเหรอ
อือ
ยิงไปตายยังนี่มันจะตายยัง
อือ อือ ปืนหมดชีพหายฮะ
ปืนหมดอีกจีบหายครับ
พกแต่ปืนมาด้วยฮะ
นะ อย่าพ่นโอ้
โอ้
มึง
ใช้ยาสีฟันอะไรเนี่ยเป็นไปถึงลำไส้เลย
โอ้ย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  โอ้ยคือมันจะตายแล้วเนี่ยเหลืออีกนิดนึงตายก่อนโอ้ยกูจะตายแล้วมึงก็ตายก่อนกูสิแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว ทิ้งปืนก่อน มีสนับมาช่วยแล้วมีอะไรไหมฮะ
อือ ไม่ต้อง
โดไม้
ลุก เอาตายไปตอนไหนวะ
ยัง
แล้วก็วิ่งไปก่อนนะครับผมมีตีอะไรค่อยว่ากันอีกทีนะ ค่อยให้น้องเขารับไป
เขาบอกว่า ขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหม
ซ้ายดีอีกแล้วเหรอกูเห็นมันซ้ายดีทุกเกมเลยเนี่ย ไปทีไรนี่
ลองเปลี่ยนเป็นขวาบ้างไหมอ้าวเปิดคู่อีกดี
เจอแต่อะไรก็ไม่รู้แต่มันต้องไปทางนี้ไงคือเป้าหมายเราต้องไปทางนี้
โหแฟนคลับเพียบเลยฮะเขาบอกว่าขอลายเซ็น JEDDOO หน่อยฮะ
โอ้แฟนใครก็ช่างหัวมันเถอะกูเอาตัวรอดก่อน <laughs> นะจังหวะนี้ต้อง Survivors โอ้ยใครยิงกูเนี่ยกูกินของอยู
บ้านเป็นนัก่เลงเหรอ
ยิงของอยู่ไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ
อืม
ตีแม่งตายเลย
บ้านเป็นนักเลงเหรอ เอากระสุนมาด้วยนี่
ไอ้เดี๋ยวมันมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งที่โอ้ยโอ้โหมึงเอาปืนมาสู้กับค้อนได้ไงฮะ
นี่แหละ
โอ้โห หัวขาดเลยนะจังหวะนี้เราเก็บปืนดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ
เรียบร้อยฮะโอ้โหเพียบเลย JEDDOO โอริโอ2 บาทฮะ
โอ้ยอย่าบังหัวเอาอย่าเอาหัวบังไม่ใช่อย่าบัง
โอ้โห
อย่าบังหัว
โคตรหล่อยิงสโล
อุ้ย
ศูนย์ฮะศูนย์ศูนย์
เก็บปืนก่อนครับ
ปืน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 ศูนย์ด้วยเอาเงินด้วยฮะ
อ้าว
ปืนเพียบจริงๆฮะ
เฮ้ยใครมันปิดประตูอัดหน้าเดี๋ยวก่อนเปิดก่อน อยากคุยด้วยอ้าว เหมือนจะเอาเก้าอี้หรือว่าโต๊ะอะไรมาคั่นไว้แล้วเรียบร้อย
อ้าว นี่ครับทางนี้เจริญเถอะ อือ
เร็วเร็วมีแรงไหมเนี่ย
อือ
<laughs> มีแรงไหมเนี่ย
อืออีกนิดนึงผู้หญิงนะฮะ
โถเอ้ยนึกว่าจะเซียน
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ตัวแม่งเด้งขึ้นมาเลย ทีไป กระทืบ มา
อือยิงหัว
กระ
คืบคืบ
ทืบก่อนไม่ว่าจะใส่หมวกกันน็อกอะไรก็สบายมาก
คืบ โอ้โหซอมบี้เหรอ
ยิงไป
เปิดดีไหมครับแฟนคลับเรียกร้อง
แม่ง ทะลุประตูมาเลย ดูห
<laughs>
น้าแม่งทะลุประตูมาเลย
เก็บเก็บเก็บ
หนึ่งใจหนึ่งชอแถวบ้านเลยพี่เบิ้มกูไม่อยู่แล้ว โอ้ยเปิดประตูเอง
ต้องกด Z ครับจังหวะนี้
เปิดประตู
โอ้
ใครโดนกูไม่รู้
กด Z แล้วกด Z แล้วเดี๋ยวตีแรงขึ้นคิดติคอล
ฮึบมือ
บวกมานะฮะ
มาโผล่มาที่ไหนเนี่ย
บวกสตันด้วยฮะอ้าวตีป้อมครับตีป้อม ตีป้อมดิ
สตันด้วยนะ
แทงเข้าไปแทงเข้าไปจังหวะนี้
อย่าวิ่งมาทางกูโอ้ยติดอะไรวะ อย่า อึบนี่ไงล่ะปิดประตูอัดหน้าด้วยสุดยอดไปเลย
โอ้โห
เท่านี้มันก็
กด Z ดิเฮีย
ทำอะไรเราไม่ได้เลยครับนะ
เฮียกด Z ดิเฮีย
มาบอันนะอันยองอะไรอะไรอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าเลย
แล้วไปทำอะไรข้างหน้าแล้วไม่เข้ามาในประตู <laughs> ไม่เข้ามาในประตูเข้ามาในประตูก็รอดแล้วเนี่ยไปทำอะไรอยู่ข้างหน้า
<laughs> จะเอ๋ แล้วก็ปิดใหม่
มันมีอะไร
<laughs> เปิดแล้วยิงนี่แหละ
เร็วเอามา
อ้าปิดไม่ทัน
เอาแล้วไปปิดขังรวมกับตัวไอ้นั่นบ้าปะเนี่ย
มาดิใครเก่ากว่ากันมาดิ
โอ้ยมันตีไม่เข้าเลยเว้ย อ๋อโดนควิด
โดนไหมโดนไหม
กูโดนควิด อย่ามาช่วยควิด
อือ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 ยิงโย
ยังอีกเหรอ
ปิดประตู
ฟาดด้วยไม้ฟาดด้วยไม้ฟาดด้วยไม้ยังอีก
ยิงหัวมัน
ตายสักทีดิ
จอร์ดยิงหัวมันจอร์ด
ตายเรียบร้อยแล้ว
โอ้ขอโดเงินนะ
โอ้ย เหนื่อยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยมีอาวุธใหม่ฮะดู
ต้อง เลเวล3เนี่ย
โคตรเท่ อ้าวอีกแล้วเลย
อ๋อ คนอีกแล้วเหรอครับพี่น้องครับฟังแล้วกูละถ้วย
ชกดิครับชกแม่งชกชกแม่งชกตายฮะ
เจอคน พอจะมีปืนให้สัก2กระบอกไหม
มีเป็น 10เอาไหม
ยิงอะไร ยิงอะไรของมันฮะยิงอะไรของมัน
เอาไหมเฮียมีเป็น10เลย
ไปไหนแล้ววะหัวโผล่ครับไม่เนียนฮะบอกเลยฮะไม่เนียนนะครับแหม ไม่เนียน บอกเลย
เดี๋ยวอาวุธคืนก่อน
โอ้ยตรงนี้มันหัวแดงเยอะจัง
อาวุธเด
ยิงอะไรครับอยู่ตรงนี้ไม่เนียนฮะบอกเลยว่าไม่เนียนโอ้ยมี2ตัวโอ้โหเก็บเรียบฮะจังหวะนี้
มาช่วยแล้วเฮียใจเย็น
double kill
อืออืออือ
เฮ้ยเหมือนมันล็อกเป้าให้เราปะวะ
อือเรียบร้อยใครยิงกันแน่วะอ้าว JEDDOO หน้าเลย
เรียบร้อย
ปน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 
โอ้ยใครยิงกูเนี่ยขยันยิงเหลือเกิน
อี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 
ว่าแล้วกูเก็บแอลกอฮอล์มาทำไมวะ
เอาปืนกลไหมเดี๋ยวเอาให้
เก็บ
แอบไม่เนียนนะฮะ
โอ้ยแอลกอฮอล์หล่นบานเลยโอเค let's go เอา
ปล่อยให้น้องเคลียร์อ่ะ
กูมาผิดทางเฉยเฮ้ยนี่ โอ้เวล3 อีกแล้ว
เอาปืนกลเปล่าตรงนู้นมีปืนกลทิ้งไว้ให้อ่ะ
ขยันมีเวล 3 เหลือเกิน
พอดีฆ่าได้แล้วไม่เอา
เอาเลยเอาเลย ตรงนี้ไม่มีอะไรฮะ skill เรายัง up ไม่ได้นะครับผมเฮ้ยหรือ up ได้วะนี่เวลอะไรวะเนี่ย Big Rock โอ้ย Big Rock เวล2อีกไม่ต้องการเวล3จะบ้าตายเมาค่ะบอกเลยว่าจังหวะนี้เมาค่ะ เอ้ยเดินเซเดินเซ เดินเซ
เวล 21ปลดล็อกก็แล้วไงอะทำไมเก็บไม่ได้หรือ
โอ้ยกำลังจะเปลี่ยนเลยปะโถเอ้ย skip ไปขี้เกียจดู
สคริปต์ช่วยกันดึงอะไรขึ้นมา
Chapter 7
Civilization oh no
Invitation Only อ้าว
ไปแล้ว
กำลังโอลี่เลยมานี่ได้ไง
โอลีเลย อีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนของได้ตลอดเลย ออลี่กัน nice ไอโรด
มา เรียบร้อยมีแค่ปืน
ไอตัวนี้มันมีเยอะมาก ไอ้ต่อเสียงมันเยอะจังวะ
โอ้โห
เฮ้ยระเบิดตัวระเบิดตัวระเบิดถอยถอยถอย
เดี๋ยวเราไปอาวุธ ฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยวมันระเบิดอันหน้าโอ้ยถอยก่อน
เปลี่ยนเป็นปืนก่อน
ถอยสิถอยก่อนถอยก่อน
อีโอ้
เอาตายแล้วเนี่ย
อ่าฮะเปลี่ยนเป็นอาวุธไม่ทัน
โอ้เป็นไรชอ บเจอตัวอะไรที่แม่งชอบตัวเสียงนี่มาเลยตรงหน้ากูเนี่ย
ขวาร้ายซ้ายดีครับซ้ายซ้าย
โอ้ยพ่อมึงตายตายตายถอยสิถอยสิโอ
<laughs> โคตรดีเลย อือ้ ยิงเรียบร้อย
ย เกือบไปดีแล้วกูเนี่ย โน
ไปเปิดประตู
มาทีไม่เคยให้ทันตั้งตัวเลย
โอ้เจออีกแล้วเหรอ
ทำไมมันเยอะจังวะ ไปสู่สุคติเถิด
อือ
อาเมนโอ้ตัวกระจายกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางนี่มันช่างยาวนาน
ไป
Chapter 7 Infestation is only loading city help us to
เจอแน่นอนนะเตรียมปืนฮะ
เอา ไอ้คนไปไหนหมด ช่วยบอกกูที ผู้รอดชีวิตอยู่ไหน Stay alive
ผู้รอดชีวิต โอ้มาอีกแล้ว
โอ้ย โอ้โหเยอะ
อี
ตายคาบันไดซะ ทางนี้เหรอ
เอาอีกแล้ว อ่ะจัดการเฮีย
1 2 3 อ้อทีเดียวอยู่
ผิดทางเปล่าทางนี้ทางนี้ทางนี้ผิดทางไหมเฮีย
เอ้า อุตส่าห์ฟุกเปิดทีเดียวอยู่ แต่เสือกเป็นทางนี้ใช่
เอื้อ อีกนิดนึงเอื้อโอ้
โอ้โห
<laughs> เรียบร้อย
ตายเลยเอา
เกือบ
ดีนะฟื้นได้
ยังมีลมหายใจฮะ
เอาเดินไปสิ
ไม่น่าเปิดเลย
<laughs> พุ่งเข้ามานี่อันต้าเลย ทางนี้ไม่ใช่เหรอ ก็ทางเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ
ฮะ
ทางนี้ลงไปไหนเนี่ย
มันคือทางไหนเว้ย <laughs> อยู่ไหนวะ
โถ มั่วจริงๆเลย
เราเรียกว่าประสบการณ์ฮะ
ข้างล่าง ประสบการณ์หรือเพอร์เจอร์
อาชื่อ
อาจจะมีเส้นกั้น
สู่ chapter 8 เปล่า
บางๆยังคงเป็น Infestation Only Loading Store โอ้ข้างหน้าก็ตัวใหญ่ข้างหลังก็ตัวเล็กมึงเอายังไงกัน
ไม่ ยัง อ๋อ ใครมาวิ่ง <laughs> ซอมบี้มันโคตรเกรียนเลยวิ่งมาผลักแล้วก็หนีไป
กูโดนสองสามตัวแล้วเนี่ยโอ้ไอ้อ้วนอีก
ช่วยโย
กระชอกเลยค่ะจังหวะนี้
อ๋อปิวเลยครับ
ต้องใช้ดาบเฟเบอร์แล้ว
เฟเบอร์ นี่ก็สตาร์วอร์
ดาบเฟเบอร์กูโอ้โหใช้ได้ผลว่ะโอ้ล่วงหมดเลยเว้ย
โอ้โห JEDDOO สมชื่อ JEDDOO จริงๆฮะ
เหนื่อย
เกิดปาฏิหาริย์ภายในนาทีเดียว
ขอพักก่อน เร็วๆๆเอาเร็วๆนี่ไงเจอดาบเฟเบอร์
ขึ้นไงอ่ะ อ๋อ
ดาบเฟเบอร์เรียบร้อยเอ้ายังไม่ตายอีก
มัน ยูเลเทอร์ฮะ
โอ้ มัน headbutt ใส่
ไปแล้ว เชิญสู้คนเดียวนะบ๊ายบายครับ
ตายเถอะ ตายเถอะเอ้ยโอ้ยได้ของด้วยเว้ยเฮ้ย มีของใหม่มา
โอ้ยปิดประตูเลย
มีของใหม่มา
อ๋อซอมบี้
ไม้ตะพด
เดี๋ยวเอาถังน้ำมันก่อนใจเย็นอ้อล่วงดีเดี๋ยว
อยู่ไม่ไหวจริงๆ
<laughs> มันคือเรื่องจริง หลบไปหลบไปหลบไปเคลียร์ทางให้
เปิดประตูเร็วเปิดประตูเร็วเร็ว
ไปแล้ว
เลือดกูเหลือหลอดเดียวแล้วกูตาย
ไปแล้ว
อ๋อเหนื่อยค่ะเหนื่อย
เหนื่อยค่ะ
เร็ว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 
พักก่อนไหมคะโอ้โอ้ทีบเร็วโอ้ย
โอ๊ย ตายวะ ตายเฉย
<laughs> เรียบร้อย เขาเรียกว่า
โอ้ย
survival จริง
โอ้ยมันเยอะมาก
อภิมหาโคเซอร์เวย์
เออ กูว่ากูตายแน่เลย
หลบ หลบหลบไปเด้ หลบ
จะวิ่งไปถึงจุดหมายนะครับตรงนี้ อย่าเยอะ
จังหวะนี้
อย่าเยอะได้ไหม กู
ขอร้องนะ
ตายแน่เลย กูว่าแล้วไม่รอดจริงๆ เดินติด
หลบ
เดินติดเดินติดเดินติดไว้เดินติดเดินติด
รอ
เปิดประตู
เปิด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 เลยเปิดเลยปิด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 โอเคไปต่อไปต่อ
ไป ปิดประตูปิดประตู อย่าได้หวาดหวั่น
โคตรลุ้น
ไปทางลึก140 เมตรจะเดินจะนั่งอีกนะ
โอ้ยจะ
จะนั่งอีกนะไหม
กดก็ว่ามันไม่เดิน
โอ้ยตรงนี้มีไอเบิ้มอยู่
จัดการให้
โด
โอ้ยหลบไป
นทีแล้ววิ่งโอ้ยไอ้บ้า
หลบ หลบดิ
ตัวนี้มันใช่เลย
โอ้ยโดดไม่ได้
ถอยถอยถอยโดดขึ้นมาโดดขึ้นมา
ไป
เอ๊ะมีตังค์ตั้ง6 บาท เอามาทำไม
โอ้ยมีอะไรเก็บเงินได้ตั้ง20 บาท เหนื่อยละเหนื่อยละแป๊บนึง
ไปโลดแบตหมด
เหนื่อยละเหนื่อยละ
จิ๊บหายแล้ว
เริ่มเหนื่อยละ เดี๋ยวเคลียร์ให้
ตรงนี้
พี่หลบน้องจัดการเอง
ตัวอะไรอีกวะเนี่ย
จัดการให้จัดการให้
โอ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วน
หลบ โดดถีบแล้ว
วิ่งเลย
โดดถีบหลบ
กูมองไม่เห็น
หลบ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 ไปเฮียเร็ว
ไป
เฮียสู้ได้เฮียทำได้ไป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 เปิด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 
45 เมตร กูเหนื่อยแล้วเนี่ย
ปิด หลบ
เอานี่กูวิ่งฝ่าตัวอะไรมาบ้างนี่กูงงหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเอ้ยตัวอ้วนทิ้งให้ผมทำไมเนี่ย
ไม่รู้วิ่งฝ่ามา เร็วเร็วเร็วไปทางอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็วมันตามมา
เห็นแสงสว่างแล้ว
เปิดแล้ว ว้า โอ้ยังไม่ chapter 8อีกเหรอ โคตรเหนื่อย
นี่แค่ chapter 7ก็วิ่งสู้ฟัดแล้วเนี่ย
โอ้โห จบไปที New Quest เอาไว้ from the อะไรแม่
โอ้เหนื่อย
ไอแอบขึ้นลงท่อ
มาก โอเคเราขึ้นท่อได้แล้วครับผมนะก็จบไว้แต่เพียง part นี้ก่อนดีไหม
ดีสิ
รู้สึกเหนื่อยมาก
ยาวเกินนะพี่
รู้สึกระทวยมากบอกเลยตอนนี้นะแต่จุดนี้นะครับผม
โอเค
โอเค part หน้ามีอะไรติดตามกันต่อขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมรักทุกคนครับ
พูดไปพูดไป